เอียวใส่
สั่งมาไม่ได้กินเลยสั่งมาไม่ได้กินเลย
จะเป็นตัวอีสองเป็นตัวเอียงเนาะ
ว่าจะไปแท่มาโกกขอยังบอก
มาแทงมือหัวพ่อว่าจะแทงผมมียังบ่ตัวหาซี่ผมเนาะ
นี่ติดสามไว้ได้เงิน
ป้ามีมานั่งข้างมาได้ป้ามี
2 3
เออ
แรก
มันยากแล้วดอกยากแต่แรกก็เซ็ต
เต็งต่ำเลย
บ่มี
เนี่ยก็มี
มา
นั่งข้างกันนอนคนเก่ง
บ่
ก็อาศัยพี่นะ
มันเบิดสภาพแบบพวกมัน
อย่าบอกว่าเป็นนั้นลมหายใจมีอยู่ไปถอย
ลมหายใจที่เป็นของเขา
นี่ยังถ้ากันอยู่ขายของไงเด้อสูงตลอดเลยเด้อ
บอกน้องถ่ายคลิปยังไงอ๋อมึงเมื่อคนเอาสิไป
ไปใส่ปลา
กูจ้างมึงสลงไปที่ลอย
ไปซื้อได้ละ
หาตามเส้นตามเลย
เล่นซื้อ200
ใจตามกันเด้อปลาดาวของปลาดาวก่อน
ลงให้ก่อน
ของถ้าคุณได้ไปเล่นเด้อ
สิเล่นไม่ได้ตัวแดน
ของปลาดาวของปลาดาว
เอาเอียว200มาต้น10แต้ม
10แต้ม
53
โอ้ยเอาอย่างสั่งไปโอ้ยเบิดเอา10แต้มจะไม่ได้ตำมึงมือเด้อ
ครับครับ
มาขานะตำนอกตอนนี้
ตัวเอียว
โอ้แต้มหาสาม
พาตูละโหว่าคนแปลกๆเขาลง
มา
อีหยังนี่ตัวทางใต้นี่
เงิน
เอารถ
บ่มันเป็นตัวละ60 บาท
หน้าจึงถึง
เออเข้าใจนี่เด้ตัวละ60นี่
อ๋อเต็มสี่ได้40 บาทนี่ยังเนี่ย
เต็งต่ำหมดนี่เต็งหกหมดนี่
หกต่ำหกต่ำหกต่ำ
เต็งหกต่ำหมดนี่
เอาพุทธวันนี้เลยหาตั้มไม่ใส่200
เอาตาม
เห็นเลยเป็น
40 บาทเด้อเนี่ยเสีย 80
ใจตามตัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
40 บาทเสีย80 บาทบาทเลยหรอ
ตาม200
เอาตามมา200
อันนี้เด้อ
เอาแบ่งร้อยย่างไอ้ดม
เสีย80เอาตาม40
เบิด
ยังหาเข้าไปขึ้นซะ
เบิด
หามาไปผีร้อยเดียวนะ
มาอีสามเลย
โอ้ยเอาอันนี้เด้ออ่ะนี่เด้อตาม40 เสีย80 บาทเด้อนี่เด้อ
บ่ได้ไหนลงเอาเดียว200เอาดีเลย
ตาม40เสีย80 บาทเด้อนี่เด้อ
ลง
ก่อนอยาก40 บาทเสีย80 บาทเด้อตามเด้อ
แล้วตามให้
ร้อยเศร้าพาเสีย400เศร้า
แล้วตามให้
เสีย420 420
เขาไม่ให้เอียวเลย
เอียว300 900
420
จะบิดไปร้อยหนึ่งมันจะลงขึ้นสองดิ
สองข่อยกระบิดไป
นี่นี่200
ตามผมตำเมื่อคืนอร่อยยังไง
เจอไว้ตามมา200
เอาใส่ไปใส่ถ้าข่อยจะให้900
ลงร้อยหนึ่งเอานี่เอียวสองใบนั่น
ผ้าปากผ้า420นี่
เออนี่สองใบอีกใบนึง
นี่เด้พ่อว่าขาดเท่าไหร่ขาดจักร้อย
ขาดร้อยนี่ขาด300เดี๋ยวเนาะ
ขาดร้อยหนึ่งแม่
ขาด300นี่มัน
ขายอีกสามสมบัติ
ขาดสองนี่ เพราะว่าข่อยยักลงมาทุกถ่ายหมดข่อยก็ลงแบ่งหาร้อยข่อยสองกับเป็นสามที่กับยกงักลงไป
เป็นยังไง
ขาด200ยังวะ
ไรเอาแล้วจะมือใจครบละ
บ่ไรครับ
คนอยากมาลง
ไปลง
บ่ไรมันก็เท่านั้นละเอาเท่านั้นละ
บ่ให้อาย
แม่น
นับดีๆนับดี
นับดี
มันบ่ไก่มือมันบ่ไก่มันเป็นไงบ่
มาท่านเขา
เดี๋ยวตัวถือไปให้มันยัก
ให้ถือแน่ลูกค้าสิหน้าเหลืองหมดเลย กิน10 ปลาให้ลูกค้าถือตาหนึ่งสิไปยัง
ขอบคุณแฟน
เจ้านี่ เบิ่งง่ายๆเลย อารมณ์ดีเนี่ย
ขอบคุณ
อารมณ์หาย
เออเขาจากเสาบาทได้เสาบอกไปยังบอกได้ไม่สนิทกัน
เทพกร
สิบ่ให้ถือมันก็เหลืองหมดเลยบ่ให้แห้งสิมา
นี่
นับเงินเราเนี่ยเราสิ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเด้อ
เนี่ยมันก็ตุ่มมันก็ต้องถือกันเนาะ4 3เอี่ยว
ก็ตั้งเฮ็ด
ไป
เอาไปอีกรอบนึงอยู่ดีเด้อเถอะนี่
จ้าจ้า
หมดแล้ว
200ยกลัดมานี่ทหารไปหาตั้มไม่นั่นหน่อยนะ
เมืองน้ำจะเสียอะไรเพราะ40,000นี่บ่ดิมั้ยเป็นตัวละสามตัวเดียว
ยังไงก็บ่เสียภาษี
เออ
เฮ้ยใช่เลย
เสียหก
ไอ้ผมเนี่ยหกสูงฟ้าสิง
เสียเงิน2,000กว่า
สาวเยาเดินหนี
200เด้อ
200
เปิดมาสาม
เฮ็ดเสียดาว
เปิดบักซี่
มาหลายตัวเลขสามคนเดียว
เห็นแล้วลงก่อน
โอ้จะไปเด่นกัน
เดียว
เลยนะ การโคกต่ำถึงยังโคกสูงเขา
ไอ้ตัวเฮา4 3เดียวพอด
ตัวที่
เงินเก็ดก่อน
เอารถสี่ของท่านไฟ
4 3เดียวนี่ออกได้ทีเดียว
300
เอาลงตามเลยมันมีเฮ็ด
ไปได้ตอนนี้ไปหกตำ
เยอะต้องไปบ่
ไปหกตำ
มาพา
เอี่ยวเลย
ตามไปเนาะ
พา
ตัวละหก
จังสิเนี่ย
แมน
หาจะได้เอี่ยวเลย
พอดีจำไม่ได้
เดี๋ยว
เอาอยู่บ่ร้อน
เอาเปิด
เอาเยอะ60ไปบาทเลยเด้อ
40ตัวผมสุดสวย
บ่ไอ้กินทำอร่อยนึงบุ๋มได้ป่ะ
ได้
เออ
โอ้ยมันยังเลยป่า
แต่เอี่ยวก็เหลือเกินเลยพี่
เอามาหกสี่เอาอย่างนั้น
กินไปนี่
8เด้อ
พ่อนใบหนึ่งจะทำ
เจ้าได้200
เขาได้ไหนจะอยู่
เขาหูอยู่นี่สิใจ
ตัวนี้นะ
ญาติมันหลง
ยืมอร่อยยืมร้อยนึงเข้าเดียว
40มัน
สองไม่เหี่ยว
ครับครับ
ผมต้องไปหาตาม
เสียก็เป็นตะกินแหละจะมือเปิดมาคงกับสอง
อันนี้เลย200เด้อไหลลง
นี่ดีอีกสอง
ไปได้ไปยี่ลงต่ำ
บ่เข้าใจเลย
บ่ใจแล้วนี่เขาเล่ากลับคืนโอ้ย
คืนกลับมา200เอามาคืนพี่
เอาขึ้นไป
120เนาะ
เป็น
เอาแม่เอาแม่ร้อยหนึ่งนี่
เอาเลย
อีกร้อยนึง
เอออีกร้อยหนึ่งเดียวกัน160บ่ได้ยัง
สามใบจ้า
สมาธิพ่อน
เที่ยวก็ของมาเด้ตามตัว
โอ้ยหกกับเหี่ยว
บ่ค่ะเบิ่งทั้งพี่ ผัดไทยไข่ห่อได้
เป็นคนละช่อง
ลงมาในทหาร
แม่นบ่
เจ้าซื้อผู้ถึงทะเล
โอ้ยถือเลขถือกันเนาะเก่าจี
จักผมกับห้องกระถือ
นี่เนี่ยน้ำแข็ง
เจ็บผมไหมเดียวขนมเจ้า35 บาท เอาน้ำแข็งไทย
เปิดเบิ่งนะโอลินนะ
ไอ้ทอด
เอามันจะกินก่อนนะ
เบิกมือ
ถ้าท่านว่าทอดอะไรเจ้าจะไว้ข้างไปห้าบาทใส่หนึ่งที่เดี๋ยวมากินแถวนาเขาจะกิน
ใจสิบ
หอยไว้
เงินให้วะ
จอดพิษแต่ไฟ
ไอ้จะมือได้เต้ไม่ได้ยิ้มมันจะมือยิ้ม
เขาสีน้ำพอ
นี่
สองไม่เหี่ยวเบื่อขัดเนี่ย
ยูทูบมันไหนเขาได้เลย
ห่วยมาสั่ง
อ้าวบัดนี้ขนมมีอย่างมาขายแล้วบัดนี้
เผือกทอด
เอ้าอีนี่เฮาผี
บ่มัดปาก
ได้ละ
อ่ะเร็วๆเอาเปิดก่อนเขาประมาณ
โตดเด่นนั่นจะเข้า
ปลาชอบประมาณพี่น่ะ
โตดเด่น
ตัว
ป้าชอบมาก
หกสูงเต็งหก
5 2
ผมมาที่หกเอามาที่บาท
หกมาหก60
ผมลง63กับ6สูงไปตัวเก่าอีก
64ตีมันยังไม่เสีย
63 1 3 4 5
ไป
เดี๋ยว
63 6สูงเนาะ
ตอนนี้46บ่
แมน60ตัวเต็ง
แหก
แรกแรกแรก
ไปเว้ย
ไอ้พ่อนแรกนั่นเนี่ยออกมาเนี่ยตัวตอนไปมาอันสิมีคนเล่นหลายอยู่อย่าเพิ่งเปิดเลย
ท่านบอกกันบ่แม่นกระตุ้นดิกระตุ้น
กูตูน
กตกตกระตุ้น
กระตุ้นเขาเนี่ยยังน้อย
10 แต้ม
ลงมาหาไว้
เดี๋ยว
10แต้มมานี่
หาสูงเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยแล้วพากันเอาว่ะ
ไปน้ำ40
เอา3ตามอีกเอาใบหนึงนี่โอ้ยบ่แม่น
ให้บาทที่นั่น
เอามันรวมเลย
ไปหาชีเนาะ2ใบเต้า40 บาท
40ผม
เออ
5 3 3 เออ10 แต้ม 5 3กระเทือนมา
โอ้ยแพงเนาะ
5 3 9 บาท
โอ้ยดิหา3มันเป็น6 3ลืมเสียร้อยสาม
สองกับบ่เป็น
ผมกำลังสามจะใส่ไปมือถือมา63
ตั้งแต่
ไปเดี๋ยวมาลงมาหาขึ้นลงหน่อย
ใส่ไปมือถือขาว
ลงท้ายบ่ได้เจ้าสิเหมือน
ร้อยเดียว
ให้ลูกหาเจ้าบ่
พยายามไม่ค่อยให้ค่อยได้เงินเขาสิบ่เหมือน
อย่าลิ้นเด้อน้ำแข็งสิหนี
มาเถื่อเดียวโหลดเอาไป
มาคือเราคือกัน
ยอมแพ้เกินกำลังยอมแพ้
ผู้ใดถือผู้หนึงถือแม่นแต่ไม่ผู้ใดเสีย
ตั้งอยู่แล้วนะตอนนี้ออก5 3 3แบบมันหัน
บ่เอียวสองกับหกสองเนาะสองก่อนหกสองก่อนสองก่อนนี่โหลด
ยัง ไอ้เงินนะหำเด้อ
จะหามาลิ้นเท่านั้น
เอาไม่ได้วิธีกันถวยกาแฟผม
แม่นก็
เอามาหยัง
สามตัวสี่
หกตำบ่เออเล่นเล่นเด้อ
มันดีกว่า
ก็ลังหาไปเล่นอยู่
เปิด
เปิด
เปิดจังได้มันหน่อย
เปิดโอ้ย400พุ่นน่าเสือ
บ่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิด400พุ่นหาสองก้อน
ไข่อยู่
ไปหก
สายกลาง
นี่
สองมา300ท่านขุน
เสีย
กูหาทางเขาจะเล่นยุคมาหา
สายกลาง
10 บาท
ป้า300
ลูกชายไปแข่งสนุกกว่าลูกชาย
ห่วย
แต้มโลก
ไปหูได้ท่านขุน
หกมาขึ้นมานะพอนะตัวเนาะ
บ่มีไอ้บ่เสียวเลยทั้งตามเสียวแต่ทั้งเทิง
แต่มือเขาคือเก่งแท้
โอ้ยสิเป็นเจ้ามือสม
นี่เหมือนอย่างเลย
เจ้าก็โอ้ยนิ่มเลย
เฮ้ยแท่งถือกันอาจารย์
เขาก็เป็นจังหวะไปนะคอยกับอีตนด้วยเสียจังได๋เขาจะ
โอ้ย
แป้นถือเขากระจายนะ คอยแล้วบ่มักแพ้กาเขามักเต็งกับต้นน่ะคือป้าเหลนนะไปเลยจังหาคนมานั่งอยู่นี่
ไอ้ตด100เต็งสี่
เอาแรกมาจะมือ
แรกที่ละ
10 นาที
สี่200
เอาไปครับ4 200
ป้าชอบมักอยู่อ่ะ
ตัว100เต็ง4เนาะปลาเนาะ
มักตัวเก่า
เอาเบอร์4แล้ว
เออ
400ครับ ได้ครับได้
เดี๋ยวเอาให้เล่นอีก200นี่
เอาแม่ตะคุณ
นี่พี่เอาให้เล่นอีก200ไหลลงอีกบ่
เดี๋ยวของเราให้เราไหลลง
เออเอาไป200เดี๋ยว2 2 200อยู่นี่ เปิดพี่เสียน
40บวก
เอาได้มันอยู่หัวยาก
สองครับโตดสองต่ำไปเลยจังสาว
บิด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 
เออ200อันนี้สองบ่
ครับ
ได้นี่
ก่อนเลย
ห้าสอง
เยี่ยวมาก็หา
ขา
หาก็เอียวยังบ่ได้เงินเต็มเลยเนาะกูเนาะ
แรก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 สองหานี่ครับ
สองหรอ
เสียสีแล้วนี่
สองหาแรกแรกหาไปนะครับ
ใช้ทางร้านเนี่ย
200เด้อ
เดี๋ยวเสียพ่น
หาก็เอียวบ่ได้
เอาพ่น
ดวงชะตา
ตั้งดีให้โลนะ
มีหก
แต่บ่เป็นอีซีให้เราโหลดได้สอง
ลงเคยแท่งถือไข่เตี้ยนี่เขาที่ละร้อยอุ้ยก็สิยัก
โอ้ยต้องที่หลังเขา
แน่นอนตาในสู่ใจขาด
นี่อันพ่อพี่อยู่ตาม
โดดเด่นมึงก็น่าเถอะมันถือ
เหี่ยว
ถูกบ่
เปิดเห็นหาก่อนเปิดเห็นหาก่อนเขาสบายใจ
ยัง6 2เหี่ยว
เอ้ยอย่ามาคัดไปตัวนี้ละตัวนี้เสียวแต่ตัวนี้ละนี่นี่ตัวนี้เสียวแต่ตัวนี้นี่นี่บางยังป๋าเทิงบ่สวยมีไผตึงตำอีกว่า
ของข้าข้าใจ
เอาซ้ำเงิน500ยอมเสีย500ตอนนี้เอ้ย
เล่นเองดีกว่า
มักยังมักซีเฮ็ดข่อยอีกแล้วมักซี
สี่ตอนคำ
เนี่ยโอ้ยจำขึ้นไปหาจำเลือด200เจอผม
ฮะ
ไปติดหาตาม200
อยู่คือเก่าอยู่ครับผม
อยู่คือเก่าได้เล่น
เด็กๆก็เพิ่นเด้อ
ได้เล่นอันนี้กันเอง
เลี้ยงก็เสียผู้
พาตัวนี้บ่
เปิดมีดไปยี่สิบ
อ้าวเขาคือเปิดแล้วบ่ต้องอันนั้นเด้ออะไรนี่ 400
ลงแท็กซี่ลงจำ100นึงนะครับ
เอ็มอายเพื่อนใน100นึงป้าสินโทษครับ
เดี๋ยวผู้แต่งเงินอยู่
เขาแต่งเงินอยู่
นับ200ก็ตาม
เอ้าเปิดมีกูมักกูคนเดียวกูบ่าวอ่ะนี่
40
500
สี่เอียวเปิดโลด
เออ
โอ้ย
หาสี่เอียวถึงว่าจะดันมาเนี่ย
ไปหาตั้มมา
เต็มเต็มเลยหาสี่เอียวเนี่ย
เอาไปตามไป200ครับตามไปเอา
หาสี่สี่
เด้อเดี๋ยวสิไหนเด้ออยู่เที่ยว
900นี่ใจ
เดี๋ยวขอเอา1,000เด้อขอลงหาร้อยเอา1,000ตัวนั้นขอร้อย
เอานี่
อันนี้ผมแบ่งซะ
สาวพยสองสอง
โอ้ยผมมองนะเขา
เป็นสีคนเดียว
ให้อีก200
เดี๋ยวนี้
เอาไปรถเนี่ย200เอาปากกาให้เพิ่นเนี่ย200ทิ้งลงสุดท้าย
ราคา200เพิ่นแน่
100เป็น200ก็พูด
นั่นแหละครับผมตัดผม
ผมจะได้เดี๋ยว
อยู่กับต่ำอยู่ต่ำไปกำไปได้
พ่อเอาจำเอาที่ละ
นี่เดี๋ยวคอยจะนี่
เออได้เท่าไหร่เอาขึ้นไป
จะแล้วเท่านั้น
ตั้มไป
200มา
เงินเดี๋ยวเอาออกต่างหากที่
จะบ่หลงกัน
อยู่
ได้ยังมานี่
ได้แล้ว
เออเดี๋ยวจบ
200ถึง